แม่เสียวิดีโอ
จิตาสำนวนหนึ่ง เป็นห่วงหลาย จนว่าอายอุ่น
หัวเนี่ย
และคิดฮอดคนโสธา หัวอกสาวเจ้า น่ารักจนฟ้าสลายลม และย้านตะวันเป็นของ ย้านที่มีคู่ไว้ สิทำให้รักภาวะสาวชาวนา น้องยังคอย ตึ๊ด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  ตัดตัดแตดตัดแตด ตัดแตด ตึ๊ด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 ตัดแตดตัดตัดตัดแตดแตด
โอ้ย
สาวชาวนาอะไรแบบ
สาวชาวนาภาวะอาวรณ์ หลงหัวนอนภาวะทุกวัน หนีไกลตาจากนาเข้ากรุง หลงน้ำปรุงเสียงสีละวัน ได้ข่าวมาว่ามีเมียแฟชั่น ได้ข่าวมาว่ามีเมียแฟชั่น เขาสวยเหมือนนางอรพันธ์ ทิ้งให้ฉันนอนภาวะอาลัย เห็นใจสาวนาบ่อาย เห็นใจสาวนาบ่อาย คืนนั้นหงายมองฟ้ากอดคอเสียงเมาน้ำไป ลืม สองยามแล้วก็ไม่นอน สองยามแล้วก็ไม่นอน ฟังเสียงแมงซอนร้องส่งใจเหงา แสนโศกอับโชคเนาะเรา แสนโศกอับโชคเนาะเรา ต้องนอนรอเขาหนาวใจไร้คู่ จะมีใครรู้ว่าเราระทม จะมีใครรู้ว่าเราระทม ปึ้งปึ้ง สาวชาวนาเกิดมามีกรรม เขาใจดำไปแล้วไม่มา ลงเมืองหลวงได้คู่ควงสง่า ปล่อยคนหลังที่ยังคอยคอยท่า สาวชาวนานอนภาวะทุกคืน
สวดๆ ให้น้องธิดาลาวเด้อจ้าเด้อ อีหล่ากำลังฝึกร้องไปนำ เดี๋ยวนี้เฮากำลังเดินทางไปพระธาตุยาคู หมู่บ้านโบราณ เพื่อสิไปถ่ายทำหนังสั้น มื้อนี้สิปิดกองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ คอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับบ้านศรีวิไล ฝากแหน่ลูกหลาน
รอวันที่ 29
ค่ะ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานศรีวิไลเฮาแหน่เด้อค่ะ ฝากเข้าไปรับชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจที่อยาก ซื้อบัตร
ฝากช่องแม่นะ
ฝาก
เดี๋ยว
ถ้าผู้ใดสนใจอยากซื้อบัตรสามารถทักแชทเข้าไปได้ทางเพจพ่อครูศรีวิไลได้เลยเด้อค่ะราคาเพียง29คะแนนนะคะจังใดก็ฝากคุณพ่อแม่แม่ซอยซื้อซอยเชียร์แหน่เด้อค่ะขอบคุณค่ะ
อันเหลือตัวนี้หล่าแม่นบ่
แม่นค่ะ
เหลือตัวนี้หล่าน้อยเพราะอีหล่าน้อยได้ไปปัวแขว <laughs> อีหล่าสิไปปัวแขวค่ะอีหล่าสิไปปัว
ไม่เป็นลกแขว
ยิงดูแค่ยายลุง
แขว ยิง
แค่หนูค่ะ
แขวหนูขาวตัวหนูไปขัดไอ้นั่นมาเฮ็ดขูดหินปูนแม่นบ่ ขูดหินปูนมาแล้วต้องรักษาฟันดีๆเด้อลูกเด้อแปรงฟันทุกวันวันละ2ครั้งอย่างน้อยนะ อย่างน้อยนะลูกวันละ2ครั้งเนี่ย
เศร้าแล้ว
แต่อย่างหลายก็คือ 3ครั้งค่ะ
หนูแป รงหาค่ะมุดเหมือน
อุ้ยอย่ามาหาคิดตัว
อันตรงที่ มันอันนั้นน่ะหนูแปรงแค่ตรงที่ตรงเดียวเลยแล้วหนูแปรงแล้วหนูแปรงทั่วปากแล้วหนูก็
อ๋อ โอเค
มันเจ็บฟันตรงที่ตรงจะได้ไปรากฟันน่ะหนูก็เลยไปแปรง
แปรงเบาๆลูกแปรงเบาๆหรือบ้วนปากออก
ไม่เบานะใส่เบิดแห้งเลย
เอ้ยไปใส่หมดแห้งมันก็สิไปโยกไปคุ้ยฟันมันก็สิเลือดออก
เดี๋ยวก็เลือด ก็สิออก
มันอาจสิอันตรายโดยการแผลติดเชื้อได้เร็วนี่บัดทีนี้หาเข้าไปข้างในลูกหนูต้องดูแลรักษาฟันด้วยความสะอาดดีๆ เอ้าอีกจักเพลงนะเฮาสิไปอัดใหม่เพลงหยัง เพลงที่เฮาสิได้ไปเฮ็ดใหม่ที่ว่าบอกว่าบ่ผ่านเป็นเพลงหยัง
ห้องแล้ว
ที่มีอีกเด้ คือว่า3เพลงพุ่น
เพลงสาวกาฬสินธุ์จะอัดแค่ตอนเอ้ย
เพลงหยัง อ๋อโอ้เพิ่งรักษาโอ้ยวินบ่พี่น้องวินบ
ท่อน่ร้องค่ะจะอัดแค่ตอนท่อนร้อง
พี่น้องธิดาเล่ารถตกโศกค่ะ พ่อใหญ่หวังขี่รถตกโศก
ต้องเห็นแนวไว้
จะอัดแค่ท่อนร้องค่ะ
ยาย
โอเคค่ะ
ปสามอยู่ว่า
ลองวางได้ละลูก
อยู่แถวบ้าน ก็บ้านเราบ้านใกล้บ้านไปอยู่เรียนบ้านเรา
จากกัน วัน จากกัน
เรียนบ้าน
วันออกพรรษา ถึงเหมันตราน้อง
ใส่
น้ำตาลงบนที่นอนได้ไหมคะ
เอาได้ค่ะได้ค่ะ
เอ้ยแต่อยากเอาเพลงนี้อยู่นะ
เพลงไหนคะ
เออ ฝันรักฝันลาย
หลายโอเค
นอนหลับไปก็ยังเพ้อ ละเมอหา เป็นบ้า ละย้อนว่ามันเป็นห่วง ฮักเขาละแท้แท้ คิดถึง อายจนว่าฝันเหนื่อย ละคือมีแนวบีบคั้น เริ่มมีรักแสนหนักใจ ฮ้อนพอปานมีไฟ มาแผ เผาให้เฮา
นาง เราสะพานนี่มีร้านบักส้ม จอดซื้อบักส้มจะพานี่เด้อ นางผลไม้ บ่ฮอดกับธิดาแล้ว
สาวชาวนาบ่เฮีย
บ่แม่น บ่แม่น
คนละเพลงตัวนี้ โอ้ย ยายมั่วเลย ยายมั่วจับเพลงใส่กัน
คันคอดนตรี คันบ่มีดนตรีร้องบ่ได้
ฝันเห็นทุกคืน
นอน
นอนสะอื้นทุกคืนวัน ตื่นขึ้นมายังซึมเป็นสาเลือสาลืมลืมละงาสีฟ้า รักรักรักเขาจนหมด ต้องรันทดนอนจาบัน รักแต่เธอคนเดียว ถูกมัดเดียวสัมพันธ์ ทุกคืนวันเฝ้าแอบมอง หลับคืนนี้ฝันไปว่า พี่ไปนาเคียงคู่น้อง ไปไล่ควายด้วยกันจนตะวันแดงแดงน้องยังแต่งงานไว้ หลับคืนนั้นฝันประหลาด พี่ตัดขาดไม่เหลือเยื่อใย แต่มันก็เป็นจริง มีผู้หญิงคอยเอาใจ เห็นคนใหม่ดีกว่าเรา
แต่มีคนลุกหน่อย
เศร้าฝันได้สินอนหลับดีสอดแจ้งจักปาง นั้นนี่ต่างมันฝันร้ายๆ ฝันใหญ่บ่เศร้า ฝันว่าเจ้าเดียวฮักเดียวซัง มันเป็นหยังสร้างฝันเอาหาย หรือพี่ชายสั่งเมือง ไปมองสาวคุมบ้านทง ฝันว่าหลงเขาหลายแท้ๆ จริงบ่จำบ่เถียงน้อง ที่เพียงคนพ้อยคอยคู่ คันบ่เอ็นดู คงตายแน่ คงตายแน่
คันบ่มีดนตรีแล้วสิร้องไปบ่ได้
ค่ะ ก็สิไปกับอีหล่าก็ขอฝากช่องผู้ใหญ่สมัย
ยายอุบลนะ
แล้วก็เอาชื่อช่องอะไรคะ
สองช่อง
ยายอุบลค่ะ
ช่อง
ซีตึงบ่
ผู้ใหญ่สมัย ผู้ใหญ่สมัยกับยายอุบลนะจ้า
ฝากช่องผู้ใหญ่สมัยกับยายอุบล แล้วก็ยายอรุณตาสมหวัง แล้วก็ตาสมหวังคนเลี้ยงหลาน
ซอกเบิ่งอีสานเด้
ซอกเบิ่งอีสาน พี่น้องไทยลาว แล้วก็พี่น้องไทยอีสานด้วยนะคะ ฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะแม่ใหญ่ซีตึงค่ะ
ซีตึงค่ะ
โอเคค่ะ